ครับผม มื้อนี้ก็มาตามหาปลาช่อนอีกเช่นเคยนะครับเนาะ พบกับน้าโจในช่อง Jo Phran Udon โอ้โห มื้อนี้บรรยากาศหนาวมากมื้อนี้นะ คือว่าลมมันกำลังเย็นแล้วก็หนาวมากมื้อนี้ บรรยากาศแล้วดูหมอกแถวนี้ โอ้โห ดู ไป เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็จะไปทำภารกิจตามหาปลาช่อนในเช้านี้นะครับเนาะ ก่อนทำงานก็ต้องไปหางัดก่อนนะครับ ไป ลุยกันเลย นี่ครับผม เป็นคันเบ็ดของผมก็เป็นเซตเดิมนะ เป็นไดว่า แล้วก็คันของอาบูคอเซียเนาะ เอ้ย บ่แม่นอาบูคอเซียติล่ะ เป็นของโอคุมะเนาะ เป็น 4 ท่อนประมาณ 5 ฟุตนะครับเนาะ ก็มาติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udon สิมีผลงานบ่กับหมายคลองใหญ่นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วเราก็ไปชมกันเลย หลังจากที่เฮาลงมาถึงแล้วนะครับเนาะ โอ้โห ดูสภาพหมาย ถ้ามันโดนปลาจะเอาขึ้นจั่งใด ปัญหา ไป ลุยกันเลย ไม่รอช้านะ โอ้โห หมาย โอ้โห ทรนงมาก อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ ทางนี้จะไม่ตัวเว้ย เฮ้ย นก นก เย็ดเป็ดเอ้ย กูมาพ้อแต่นกแท้ เฮ้ย นกนะ มันน่าโมโหเลยวะ สร้างมาติดสักตัว มันเป็นลาบแซ่บๆ นะ ลาบแซ่บๆ เอ้ย กัดแล้ว โอ้โห โอ้ วิ่ง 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 วิ่งครับ วิ่ง โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ย ผมบอกแล้วมันใหญ่ บอกแล้ว ไอ้สูตรมันดิด มานี่ โอ้โห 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 มาแล้วครับ มาแล้ว ปลาตัวแรกของเรา นี่ โอ้โห โอ้โห เย็นๆ ไอ้น้อง โอ้โห วิ่งปื๊ดเลยครับเมื่อกี้ นี่ ปัญหาก็คือเขาจะเอาลงไปเอาจั่งใด นี่ โอ้โห ไอ้เย็ดเป็ด มึงมันก็เกิน เดี๋ยว แป๊บนึง โอ้ ทุลักทุเลมาก โอ้ เอ้า นั่น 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 ตัวมัน อย่าหลุดนะไอ้ปลา เฮ้ย เหลือมิลเดียว เย็ดเป็ด เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ นี่ถ้ามันหลุดนี่เฮาถือว่าเฮาบ่ได้แต้มเลยเด้นี่ ผลงานในเช้านี่นี่ เดี๋ยวหาคลิปเปอร์กัน คลิปเปอร์อยู่ไสวะ บ้าเอ้ย คลิปเปอร์ก็บ่ได้ถือมา ปัญหาก็คือสิลงจั่งใด มันแก่นพอบ่เนี่ย ไป เราจะเดินลงไป ขาเราต้องถึงพื้น แข็งเว้ย แจ๋ว เฮ้ย แข็งหน่อยๆ นี่ถ้ามันหล่มนี่เฮาไปทำงานบ่ได้เลยเด้นี่ นี่ตัวปลา นี่ อย่า อ้าปาก อ้าปาก เฮ้ย เฮ้ย อย่าดิ้น อย่าดิ้น อ้าปากจะให้กินถั่ว เร็วๆ เฮ้ย อย่าดิ้น อย่าดิ้น โอ้โห บ่อ้าปากเลยวะ มันสิบ่ได้กินถั่วเด้ อ้าปากเร็วๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ขี้ตมเต็มใบหน้าเลย อื้อหือ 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 เต็มส่งกูเลยนะ โอ้ ยังจะไปทำงานอยู่ เต็มส่งเลย เอ็ดเป็ด เย้ มันมาแล้ว ไป เราขึ้นไปกันเถอะ นี่ครับ หลังจากที่เฮาขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห กำลังจะแบบว่าเอาขึ้นนะครับเนาะ เบ็ดไปเกี่ยวกับไอ้กิ่งไม้ผม โอ้โห คันหักอีกนะ บ้าเอ้ย นี่ตัวปลา เดี๋ยวเช็ดไอ้นี่ออกก่อนนะ ขออนุญาตเช็ดแป๊บนึงครับผม มันก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลแหน่จักหน่อย คันเบ็ดก็หักนะ โอ้โห เพิ่งโฆษณาไปเมื่อกี้นี้ว่าอะบูคาเซียมันอันนั้นนะ เมื่อกี้นี้มันไปของอันนั้น นี่ครับผลงาน โอ้โห บางนี้แล้วมันเฮ็ดเบ็ดผมหัก โอ้โห ดูตัวมัน ใส่โลเลยครับนี่ ประมาณดันสองเลยนะ บ่ว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนนะ เดี๋ยวผมสิกดตาชั่งให้เบิ่ง ไป เดี๋ยวไปชั่งกันเลยว่าตัวนี้จักโลนะ โอ้โห นี่ครับตัวมันดู ถือว่าใหญ่มากนะครับเนาะ ประมาณไซส์ 2 ได้นะ โอ้โห ความหมายคือตาชั่งผมฮ้างเนาะครับเนาะ แบะอันถ่านเบิดเนาะครับ บ่ได้ชั่งซ้ำเนาะ กะฝากผลงานของผมด้วยในช่อง Jo Phran Udon นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยคำว่า Jo Phran Udon มื้อนี้คงสิได้แต้มเดียวครับ เพราะว่าหยัง <laughs> นี่ดู นี่ บ้าเอ้ย สายหวานผม <laughs> หักเลย โอ้ย งัดปลาคือว่าตัวใหญ่มากนะ เบ็ดหักนะ ดู โอ้โห แบบ โอ้โห ตอนแรกมันจะบ่หักแล้วนะ เพราะว่ามันบ่ได้ถืกปลาหรอก มันไปติดกับง่าไม้นะครับ ที่ผมมันเนี่ยเอาปลาขึ้นมานะครับเนาะ มันก็เลยคัน มันก็เลยโก่งคัก แล้วก็ โอ้โห หักไปเลย นี่ ได้ผลงานนะครับเนาะ ถือว่าบ่คุ้มเลย <laughs> โอ้ นี่ โอ้ย บ่คุ้มเลยกับคันเบ็ดหักนะครับเนาะ โอ้โห เดี๋ยวบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราค่อยไปหามาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอาบูกาเซีย 4 ท่อนนี่มันมีเปลี่ยนนะครับเนาะ ประมาณ 200-300 นะครับเนาะ นี่ ฝากผลงานของผมด้วยในช่อง Jo Phran Udon แล้วก็ไม้สวยๆนะครับเนาะ ยามมื้อเช้า เดี๋ยวมื้อหน้าเราต้องมาแก้มือใหม่ เพราะว่ามื้อนี้เบ็ดเราหักแล้ว แก้ว แก้วมองได้วะ บ่คุ้มเลย ไป เดี๋ยวเราเอาปลาตัวนี้ไปปล่อยให้ดู มันใหญ่ส่ำใด ดูตีนผมกับตัวปลาโลด ตอนเห็นแรกๆก็คงสิว่าบ่ใหญ่นะครับเนาะ ตอนแรก ดู โอ้โห มันแบบ มันหือมาหาปลาช่อนเลยก็ได้ว่าได้นะครับเนาะ โอ้ ลิ้นรั่วแล้ว ลิ้นรั่วแล้ว เพราะว่าคันเบ็ดหักก็เลยลิ้นรั่ว พุ้นเลย เกี่ยวหยังกันวะ ไป เดี๋ยวเราเอาปลาช่อนตัวนี้ไปปล่อยกันนะครับ ตกเพื่อเชิงอนุรักษ์นะครับเนาะ บางคนโลกสวยที่ผมว่าตกขึ้นมาแล้วคือบ่เอาไปนะครับ ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปนะครับ พุ้นแล้วคำเว้าดูดี ไป เดี๋ยวก็จะโยนมันลงไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงไปเองของมัน เดี๋ยวผมจะโยนแบบค่อยๆนะ ไป บึ้ม นี่โยนแบบค่อยๆ แก้ว กับไม้ธรรมชาติครับผม สำหรับวันนี้ Jo Phran Udon ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน เพราะว่าคันเบ็ดหัก ไปก่อนนะครับ